ชื่อธนพรค่ะค่ะค้าขายค่ะขายผลไม้อ๋อไม่ไม่ได้เห็นตัวจริงค่ะแต่ก็คือเซลล์อ่าเซลล์บริการดีมากค่ะเซลล์จะอ่าส่งรูปให้เราตลอดเลยแนะนำ ให้ค่ะ
อืม
พอเรื่องผ่านปุ๊บก็มาส่งอีกวันถัดไปเลยค่ะไม่ได้รอนานหรือว่าอะไรก็คือมีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะนี่เราอยู่บุรีรัมย์แต่ว่าเต็นท์อยู่อ่าสระแก้วค่ะอรัญประเทศก็
อืม อรัญครับผม
คือเราเอ่อเต็นท์อ่าไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บอีกวันหนึ่งถัดมาเราได้รับรถเลยค่ะไม่ต้องรอเวลานาน
อื มครับผม
ไม่ได้เสียเวลาคือระยะทางไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะก็คืออ่า ได้รับรถเร็วอะค่ะถ้าถ้ามองหารถดีๆนะคะแนะนำเต็นท์นี้เลยค่ะสมสมชายเนี่ยค่ะสมชายรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ